สวัสดีครับ สวัสดีครับนะตอนนี้ก็ อยู่กับช่อง Reel Steez Fishing นะครับ เดี๋ยวเราจะลงหมายไปตีปลากระสูบนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมนะ ที่โคตรสูงเลย เดี๋ยวเราจะใช้ ปลั๊กจีนนะ สำหรับงานแบบนี้เลย เพราะว่าข้างล่างนี่คือ สวะล้วนๆเลย ขาดไปก็ไม่ต้องไปเก็บละ น้ำลึก มีตัวนะหมายนี้ เคยเจอบอสนะครับ ตะของอเลยนะ เอาไม่ไหว นี่เลยใช้แบบชุดหนักนิดนึง ชุดตีปลาช่อนนะฮะ ลอกออกเป็น เราด้านนะ แล้วก็คันปะซ้อนนะครับ เวท 64 เช็คเวท โอเค เดี๋ยวลองดูเลย ตอนนี้เราอยู่บน เรือโฟมนะ ลองดูครับทางปากน้ำ เราจะมีตัว เนี่ย ได้ปลาเข็มนะฮะ เคาะมามันชาร์จเลยนะหมายเมื่อกี้ โดนปลาเข็มนะ <laughs> ตัวเล็กเลยตัวไม่ว่าเล็กนะ ตัวใหญ่เลยแหละ วิ่งมาชาร์จเหยื่อ แต่เหยื่อตัวนี้ก็ ติด ต้นไม้ไปแล้ว เดี๋ยวจะลองหมายนี้ดูนะฮะ ถ้าจะมีตัว เฮ้ย มีตัว มีตัว ตามมากัด ตามมากัด มีตัวครับ มีตัว ดูนะ ดูนะ ที่ผมตีไปตรงนู้นนะ มีตัววิ่งโฉบมากัดนะ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับ อุ้ย หลุดไปแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันถ่ายเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย มาแล้ว น้องสูบ นี่ไซส์ไม่ใหญ่นะ แต่ว่ามันมีเยอะกว่านี้อีกนะ ตัวโตเลย ผมเห็นเลยนะ มันซ่อนอยู่แถวๆตรงกระสอบนั่นนะ โอเค เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะ สวยเลยครับ ตัวนี้ ตัวบอสไม่ได้วันนี้ เรียบร้อยโดนอีกแล้วครับ บอกเลยว่ามันเยอะมาก นี่ครับมาอีกแล้ว นี่แน่ตัวที่สองนะ หลุดไป 2-3 ตัวนะ ตัวนี้ตัวที่สองนะฮะ ใส่มือก่อน โอ้ย โอ้ยมันดิ้นขึ้นมาแต่ขอเกี่ยวมือเลยนะ ระวังกันด้วยนะถ้าตัวโตต้องแบบระมัดระวังนิดนึง ตัวเล็กนั้น โอเค ปล่อยแล้วนะปล่อยเลย ตกกันต่อนะ ตรงนี้หมายดีนะน้ำใสมาก ตามมาเลยนะ แต่ไม่กัด ตามมาดม อุ้ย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  อุ้ยมันมากหมายนี้เจอหมายหมานละ ไซส์มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ครับ อุ้ยไม่ใช่นี่หว่าเฮียชะโด อุ้ย โอ้โหชะโดนะ โอ้ย เฮ้ยมีชะโดน้ำไหลครับ ชะโดนะมันกัดอยู่ตรงหน้านี่นะมันอยู่ใต้น้ำนี่เลยนะเนี่ยตรงนี้ เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ เอาไอ้ป๊อกมาแล้ว ที่ไหนมีกระสูบที่นั่นมีป๊อกนะ <laughs> โอ้โห แต่ตัวเมื่อกี้ตัวไซส์กำลังแบบ 2-3 ขีดเลยนะตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ตัวเล็ก อุ้ยทะลุรถ
ก็ปลาอย่างนั้น
ปลาชะโดครับ
ฮะ มี
ชะโดหน่อย
ฮะพอเขาเล่นกันไป10 รอบเขายังมาหันกันกู
มันอยู่ตรงปืนนี่
อุ้ยมันอันนี้ปี
แม่นแม่น อันนี้
ไอ้ลองใจให้ผูกเขาดูสักตัวแล้ว
ได้กะเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
<laughs> นี่ไปละอ่ะระวังด้วย
โอ้ทำไมมาหันอ่ะ
เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ชะโดชะโด มันมีหลายตัวเนี่ยมันอยู่เป็น
ตัวใหญ่เหลือเดิมอ่ะ
มันอยู่เป็นฝูงเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมหน่อย แต่เอาไอ้ปล่อย ไปเนี่ย ระวังขอนะ ขอมันเกี่ยว
ช่องยูทูบไอเก๋ครับ
เป็นข้าวนะปลานะ
วันนี้ไอ้ได้กี่ตัวแล้ว
3-4 ตัวละเมื่อกี้ แต่ไม่ได้มีปลากระสูบแบบนั้นแหมนะ นี่อันนี้ คลิปแรกอยู่
คุณติดตามเลย
กดจ้ะกดให้กัน
ดู
อันนั้นตกปลาลิม <laughs> แต่กำลังจะ
อ๋อลูกขาว
FC ตัวน้อยนะ เรียบร้อยโดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ เฮ้ยตัว ตัวเนี่ย
เข้าแล้วได้อะ จับมันได้อะ
มันจับไปได้แล้วมันอยู่ข้างนะครับ
อ๋อมันว่ายน้ำมันอ่ะ เล่นแหละเล่นน้ำเลยก็ได้เหรอ <laughs> ได้ไปละ
สาขาละเบิก
งอนิ้วละ
โอนจ่าย
ไง กระสูบ <laughs> อ่ะไปกันเอาไปเลย จำเลยมันลื่นๆมาเลย นะ น้องเขาปล่อย ไปแล้ว อ่ะได้ไปละ <laughs> เล่นน้ำเลย ปวดขา
สวัสดีค่ะ
ครับ ไว้มาใหม่ไว้มาใหม่
ครับ พี่จับด้วยเจ๊นะกล้อง
เชื่อแน่นอน ไม้แตก <laughs> อ้าวไปแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ไปอยู่2หมายนะครับ หมายแรกก็จะเป็นประตูน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันค่อนข้างไหลเชี่ยว แล้วก็น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ หมายแรกไม่มีตัวนะ แต่ไปโดนตรงประตูน้ำที่โดนปลาเข็มไป1ตัวนะ ไซส์กำลังดีเลยฮะ แล้วก็หมายที่2นะครับ เป็นประตูน้ำเหมือนกันฮะ แต่ว่าน้ำนี่จะไหลแบบไหลดีอะ น้ำไหลสวยมาก แล้วก็มันจะมีปลานะครับ อยู่ใต้ท้องน้ำนะ เป็นปลากระสูบกับปลาชะโดป๊อกนะครับ หมายนี้ก็คือน้ำใสดีมากนะฮะ ตีไปเป็นกัด ตีไปเป็นกัดเลยนะ ตามมากัดเยอะมากนะครับ มันมากหมายนี้ แล้วก็เจอ FC นะฮะ เด็กๆนะ มาตามชมตามเชียร์ด้วยนะฮะ เขาก็กดติดตามผมเรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับทริปหน้าจะเป็นยังไงนั้น ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ